หาชวนมายังบ่มา
เออ
ออกมาใกล้สิฮอดดอกอะไปแม่ดบอีก
อยากไปทอดอีกบ่
ไปฮอดอีกเลย
เออ
ไปเต้นอีก สองเทื่อสามเทื่อพาออกมา ออกมาฮอดบางครึ่งไปแม่เขาอีกหัว โอ้
เอาคือบอนพาเพิ่นนอนอยู่เบิ่งตูบ
บ่นอนไหน
คันพาอยู่แจ้งก็อาจจะอยู่เนาะ
บ่นอน แจ้งก็เต้นอยู่หั่นแหละ
เออของมักเด้เนาะปกติไผได้ของมาก็เต้นอยู่หั่นแล้ว มักนี่เต้นอยู่ได้มักพรบ่เป็น กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็อยู่เพื่อน ของ น้องสาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่โดนได้สาวบัวกะ เออ สบายดีเด้อ มียังกินข้าวเช้าบ่นะ
สองเทื่อนี่แหละ
แต่บัวมาหลังนี้แนวไห้เพิ่นตลอดเนาะ
กำลังกินข้าว
ไปนั่งกินข้าว
เออ
กินแน่รอบหนึ่งเนี่ยเข้าไปนอน กิน
ไก่
ปิ้งปลา
ปลาทู
ไก่แห้งปลาเนี่ย
ชื่ออยู่อันตลาดนัดนั่นบ่
แม่น
อืม
ไปเมื่อเช้า
เพิ่นก็ลงไปบ่
มาได้ลงเพนนอน
ตื่นสวยเพิ่นบ่ไปเต้นคืน
มื้อเต้นคืน
ไปเต้น
เอ้ยเต้นอยู่หั่นบ่
นี่เนาะสว่างก็ซื้อขนมให้น้องสาพี่น้องเอ้ย
โอ้ขอบใจเด้อทั้งหมกโม่ทั้งขนม
บ่
ขอบใจได้
ชื่ออันเพิ่นเต้นอยู่อันงานบุญหั่นบ่
ๆแม่น
เออ
เต้นสารวัตรมักนัว
ไปอยู่ข่อยก็บ่ได้ไปเลาะทางนั้นเลย
ฉันให้
เลาะมากุ้งไก่
เนาะ
เลาะมากุ้งไก่
บุญบ่ฮอดย่อมาถึงสะบัวนะ
เนาะเขาจะได้ไปเต้นเป็นหมู่น้องสามันบ่ได้ไป
ไปเลาะกับกุ้งไก่คุณวะจะไปเลาะยังมากุ้งไก่
เอามาก้อยเฮ้ยกุ้งไก่เนาะ เออ
เต้นแล้วก็คือบ่เมื่อยนะ
อืม
เอาอยู่คือรอบบ่ชื่อ
เพิ่นแข็งแรงดีแล้ว
บ่ได้บ่นั่นวะ
เจ็บชายเนาะ
จักโมงจะมานะ
เต้นดอก
เจนฮอด
ตีหนึ่ง
ปีหนึ่งเพิ่น
อืม
ไปตั้งแต่2 ทุ่มฮอดตีหนึ่ง แม่ชวนมาก็บ่มาว่าซั่น
บ่มา
แม่บ่ได้อันเต้นน้ำเพิ่นบ่
บ่ได้ทำบ่เคยเต้น
กระโปรงงามเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ป้า อันนี้กระโปรงตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้เป็นหยังบ่หรือว่าซื้อใหม่
กระโปรงเอาน้ำ ตู้นี่
อ๋อ
อืม
โอ้สิได้กระโตโอ้สิได้กระโตไว้แค่เนาะนี่เนาะ
ผมยาวเลยเนาะ
อืม
2 เดือนก็ใหญ่ๆเนาะ
แม่ผู้หญิงกับผู้ชายนะ เออตึ๊นี่น่ะ เพิ่นลงมาแล้วนะทางองศาเพิ่นก็เพิ่นก็
น่าจะเอาลงมาตั้งลุ่มเนาะ
ด้วยด้วย
ตู้เย็น
เอาลงยากบ่แม่
บ่ได้เอาลงมา
ลมพันเนี่ยคุณเนาะ
อืมอยากลงไว้ตอนไว้ลงมาด้วยด้วย
ยัง เอาลงมาเขายังบ่หลบมาให้จ้ะ
นั่งยิ้มแล้วไม่ขนมเจ้าอยาก
เห็นว่า
อ่าคุณ
โอ้เอาน้ำเย็นมาสู่ซาโบกินบ่นะ
<laughs>
เอามาซะ
โอ้ยกินปีโป้ล็อกเนาะ
โอ้ ยิ้มพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอาปีโป้มากินกับข้าวบ่นะ
สงสัยคือสิแค้นเขา
เบิ่ง
เอาแมวข้าวอยู่บ่อนึงน้ำอยู่บ่อนึงเนาะบ่เกี่ยวเลย
บ่กินตัวนี้ก็หายไว้อยู่นะคะบ่กินบ่เย็น
แล้วแค้นเขา
ใช่ที่ว่าตู้นี่สะแม่ที่ว่าใช้ได้แล้วบ่ที่ว่านี่น้อย
อ่า
อันนี้น้อยนะใส่แต่กล่องยาชื่อ
โอ้เอาไว้เสียยา
ค่านี่นะน้อยนะ
แต่ว่าต้องเสียบปลั๊กก่อนเนาะ
อืม
แม่น
เป็นตู้บ่นะกะแม่
ตู้นี่น้อยเอายาซักอันนี้ใส่เนี่ย
โอ
โอ้เอาไว้เสี
เออ
้
ยยาซัก
ราคาได้เท่าไหร่นะ
จักก็โหน้ำเพิ่น
เดี๋ยวมาให้เนาะ
ตะกึมมามามันนะโอ้ยน้อยแท้ว่าจักสิใช้ไปได้อยู่
อืม
บ่ได้ไปเสียยา
ค่านี่แหละน้อยนะ
นางหยิบไว้ไล่มาไว้นะ
เบิ่ง
เออ
หมาตัวนี้ดื้อได้หมาตัวเบิ่งได้ยองนะ
ยางตรงเลยเลยเนาะ
เก่งแล้วไปเต้นคืนพี่
ยางเทียงเลย
ไผจะทาสีเล็บมือให้เพิ่นนะแม่
น้องเอ้ย
ได้หลานหน่อย
หลานน้อยเพิ่นโอ้เอ้าเพิ่นก็ทาได้เนาะ
หลานหน่อยท่าให้
เพิ่นมักว่าเพิ่นมักทาเนาะ
ยาย่านละสาวเลยเด้อเนาะ
แม่นเบิ่ง
โอ้ละสาวก็ดีขึ้นเนาะจักแม่จักชื่อแหละ
ห้องห้องอะไรครับมาตอนนี้
ก็ย่านเนาะ
ยาละ
โอ้
ห้องเอา
ไปเอาพี่โก้มาฝากเพิ่นซะมักบ่นางพี่โก้นะ
อ้ายเพิ่นมาเมื่อวานนี่เลย
อืม
บ่ซื้อหน่อยมา
บ่อ้ายมาเลย
มาแต่ไทย
เอาไว้ไทยนะชาวอะ
โอ้อายมาแต่ไทย
แม่น
เพิ่นไปอีกแล้วบ่
ยังเพิ่นมามุงดังเฮือนเพิ่นดังมุงเฮือนเพิ่น
เพิ่นซื้อเครื่องฝากน้องเพิ่นบัดนี้เนาะ
เตะ
โอ้เพิ่นกินบ่
ยังมีอีกงานภาคเหนือไปเต้นอีกเด้อ
เฮือนไผอันนี้
เดือนผู้นี้ มื้อวัน
เออ ดองนะ
มื้อ6ค่ำ
ดองก็มีบุญก็มี
<coughs> ดอง
แม่นเจกเขาแน่ที่ว่าเพิ่นเสีย
ป้าบุญเพยนี่
บอก
เออเออเออ
เคยนะ
มื้ออัน
ดองก็ดองในแฮมออกมาสองคำ
มื้อ5 ค่ำแล้วห่อข้าวต้ม6ค่ำแล้วมื้อตั้ง
ลงไปจากเขา
อ้าวดองหลานแล้วได้ว่าจันทร์เพิ่นน่ะ
เออ
ดองแล้วก็ต่อบุญเลยเพิ่นเพิ่นก็
อ๋อ
ถึงอันงาน
มีแต่งานไปเต้นได้น้องสาวเด้อ
บุญเนาะงาน แต่งก็มี
บ่ได้เมื่อยนะเต้นนะ
งานหลายช่วงนี้เนาะ
เต้นก็แวะดินเอื้อยๆหั่น
เบิดงานก็คือว่าลงไปลำไห้ลำนาบัด
อืม
ยังมีบุญใหญ่อีกเด้ปีนี้
มีบ่ปีนี้
นี่เตรียมเงินไว้โลด
คำมาฮอดเดือน6พุ่นเนาะจะดงนาน่ะ
แม่น
นี่เจ้า
อืม
แน่เพิ่น
หาซื้องัวน้อยไว้โลดกับบัวเจ้าเจ้า
มาโดนแล้ว มาโดนแล้ว ซื้อเป็นอันนั้นเอาก็ได้เนาะ บ่ยากเลยนะ
เพิ่นกินเก่งขนาดนั้นพุ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ซื้ออยู่ในตลาดตะดีเด้ มาสู่เจ้ากิน
เบิดกินเบิดกิน
ขอเอานี่มาให้ข่อย ขอเงิน
บ่มักบ่หมากโมนะ สาหร่ายเพิ่นเอามาให้
บ่มักแล้วอุ้มเมือเลยเนาะ มักอยู่บ่ เออ บ่มักได้สิอุ้มเมือนี่
โอ้โห นี่เนาะ เห็นว่ามักนะ
ทางแม่ก็ดีอกดีใจเนาะ เมื่อคืนนี่ก็พาลูกสาวไปฟ้อนไปม่วนไปซื่นพี่น้อง
ดีใจเต้นได้
ดีใจเห็นสิลูก
งานเดียวนี่บ่เพิ่นเต้นนะ
งานตัวเดียวนะ ผมบ่ได้พาไปแต่ก่อนก็
พอแต่ก่อนพาไปงานเบิ่งเหนือเพิ่นยังย้านอยู่เนาะ
ย้าน ยังบ่กล้าเข้า
แต่ว่างานนี้เพิ่นไป
เริ่มสิบ่อายคนแล้วเด้
สภาพร่างกายจิตใจเพิ่นเริ่มดีขึ้นแล้วเด้ คือก่อนนี่ยังย้านแต่ก็ยังบ่กล้า ร่างกายก็ยังบ่
เต้น
กินอย่างเดียวเลยนะ
ตี 1 ตีโหดแฮงขนาดเลย เรามา
ไปแต่ 2 ทุ่มเนาะ พี่น้องเอ้ย หางเครื่องเฮาก็เต้นเบิดคืนจนเมื่อย
ตื่นขึ้นมากินบ่ยาว่าซั่น
เติมพลังบ่
บัดนี้เมื่อยเต้น
เพิ่นคือบ่ปากนะบ่
เพิ่นคากินสาวบัว
ไม่กล้ากิน
กัดออก กัดออกก่อน
บ่ได้เวลาจะ
กัดออกก่อน
อ้าวเนาะ คือบ่เห็นน้องเพิ่น
ป่าได้ หาชวนมายังบ่มา
เออ
ออกมาใกล้สิฮอดแล้วกะ ไปแม่ดบอีก
อยากไปฟ้อนอีกบ่
ไปฟ้อนอีกเลย
เออ
ไปเต้นอีก สองเทื่อสามเทื่อพาออกมา ออกมาฮอดบางครึ่ง ไปแม่เข้าอีกหัว โอ้
เอา คือบ่พาเพิ่นนอนอยู่เบิ่งตูบ
บ่นอนไหน
คันพาอยู่แจ้งก็อาจจะอยู่เนาะ
แจ้งก็เต้นอยู่หั่นแหละ
เออ ของมักเด้เนาะ ปกติไผได้ของมักก็เต้นอยู่หั่นแหล้ว
เจ้ามักเต้น
มักนี่เต้นอยู่ได้ มักฟ้อนบ่เป็น
เต้นแต่บ่เป็น
แม่น
ล้างมือ
ดีขึ้นหลายเนาะ จักย่างไปล้างมือล้างมือเองสบาย
กินข้าวกินน้ำยาแล้วแม่นล้างมือแล้วเนาะก่อนนี่กินแน่นอนเนาะแม่
แม่น นอน
ตอนนี้ล้างมือกินน้ำแม่นย่างซื้อน้องเอง สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ดีแล้ว ดีใจนำของเฮากันเนาะ
เดือน 6 นี่ โอ้ย ลูกกะหันเคยได้น้องสานี่
ถือว่าย่างตรงเลยนี่
แม่น
ให้นั่งนะแม่
นั่งลง นั่ง นั่งลง
เอื้อยเบิ่งใน
เออ
นั่ง
เออ
ฮิบฉิน
บ่เป็นหยัง
อิ่มแล้วบ่บัดนี้
ตอบสาวบัวดูเจ้าอิ่มเลย
งึกหัวได้บัดนี้ ให้ลองมาเบิ่งดูค่ะ
สาวบัวของสาว
ก่อนแม่อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้ว เออ งึก
นี่เอิ้นย่าบัวก็ได้นี่ ย่าบัวซะ
เรามีลูกชาย ลูกชายหล่อได้อะบอก
ลูกชายหล่อ ลูกชายสาวบัวนี่
โอ้ จะย่อยได้
บ่ เขาสิบ่ให้เอิ้นย่าบัวเด้นะ เอิ้นป้าบัว
เอาไปใช้บัดนี้
อ่ะ นั่งลง นั่ง นั่งลง
ยาเพิ่นอยากย่างก็ย่างเนาะให้ย่างแล้วแม่
ย่างรถอาหารย่อยๆ
ย่างรถออกกำลังกาย
อยากกินแตงโมว่าบัดนี้
กินข้าวอิ่มแล้วก็จังอันนั้น
จะไปพาเพิ่นไปซะบัว
บ่ช่างพาแตงโมได้
กินบ่บักโมค่ะทาเพิ่นก่อนกินบ่แตงโมกินบ่บ่อยากเอออย่าลา
บ่กิน
อิ่มแล้ว
เราบ่อยากขนมเนี่ยบ่เอาบ่น่ะไอ้ลายไอ้วางแล้วซื้อให้นะ
อันนี้ขนม น่ะขนม
เอาบ่ขนมไปวางแล้วซื้อให้
เอากินข้าวอิ่มเลยเนาะจะปีโป้จะ
คุณ
เห็นยิ้มด้วยพี่
กินข้าว
ยิ้ม
น้องเอ้ย
เออ ทาเล็บมือ
กินโลดบ่ต้องอายกินโลดนะ กินโลดเก็บแห้งไว้เต้นอีกเรื่องงานหน้านี่
ยิ้มได้เว้าเรื่องเต้นได้ยิ้มได้
เด้ยิ้มแน่
ใจมากเนาะอันนี้ได้คนใจมากค่ะพี่น้องเอ้ย
บัดแม่บัดบ่ช่างเต้นเนาะ
โอ้
บ่เต้นลืมเลย
บ่เคย
เต้นบ่เป็นมีแต่ฟ้อนเนาะแม่นี่
<coughs> ลืมได้เต้นบ่เป็นแล้ว
ลูกหลายคนน่ะก็ลืมบ่
<laughs> ลืมแน่เนาะ
สีหูสีตาก็ลืม
เอาจะเป่ามาก่อนนะ
เอาเป่ามาให้
จะเป่ามาดูมันปีวะพี่ ยานั่งยา มันแน่ปีทัวเพิ่นน่ะ
เราอยากอย่างนี้บัดอยากกินสุ่มมันจัก
กินบ่ม่วงน้องสา
แม่ม่วงก็มีอยู่
สาวลายแล้วสิไปบึอันขึ้นมาให้
กิน
มะม่วงมีอยู่เพิ่นว่า
<laughs> มะม่วงโซ
ตำมะม่วงบ่
ผมมีม่วงช้อนจะหมักม่วงใหญ่
อยากกินบ่สีมือ กินบ่สีมือของสาวบัวตำนี่บ่เค็มก็นัว
สาวโอ้ยบ่จางกับเข้มของข่อยเฮ็ดนะช่ำชาวลายแล้ว ชุดยอดเลยชาวลายที่เราเฮ็ดนะ
ต้องเถียงกันได้เห็นทุกคน
<laughs> ไปแม่ชาวลายเพื่อขึ้นมาให้เรา
เออ
เจ้าชายขึ้นเก่งนะ <laughs> นั่งเงียบจะดูอยู่
อิ่มแล้วบ่วันนี้
เดี๋ยว ยังสั่งกิน
อันนี้
ถึกใจ
ก็พ่อแม่พี่น้องอย่าถือสาสาวบัวเนาะเราก็บ่ค่อย
ขนม
แม่
ร้อยปานใด
โอ้ยชาวทองกับบ่คอยร้อยปานใดเด้อ
อันนี้ขนม
อ่ะยังบ่อิ่ม
เอากินเตากินเตา
อิ่มแล้วแต่เพิ่นอยากขนม
กินได้หวานนี่นะบ่คือตะกี้นะ
เออ
อืม
นี่อยากเอามาโลดแล้วกินบอกเราแล้ว
เออเพิ่นอายได้เนาะตอนอยู่เถียงหน้านะ
อืม
แต่ก่อนนี่ บ่ได้กินเนาะ
โอ้ยเพิ่นสิกินมันง่ายได้เอิบ
บ่กิน
นี่
นี
บ่เอ้
่ แซ่บบ
ยสุดยอด่น้องสา แซ่บบ่นะ
แซ่บบ่
โลกาได้ปีนี้
อืม
โลกาลำหน้าได้ปีนี้
แม่อันตอนเฮามาชุดก่อนหาแม่ว่าเพิ่นบ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้วแม่เนาะ
บ่ได้กินหลายมื้อ
เพิ่นเริ่มกลับมากินอีกแล้วเนาะ
บ่ได้กลับมากินอีกเนาะ
กินนะ ชักยาได้ชักยาทมินให้เพิ่นสองเข็มนะ
เออ อืม
เริ่มกินข้าว
ย้านแบบว่าเพิ่นบ่อัน
อืม
แบบว่าร่างกายเพิ่น
สบายในกระโตเพิ่นนั่นเด้
แม่น
บ่แข็งแรงแล้วก็เมื่อยเพลียเนาะเติมวิตามินให้เพิ่น
เออ
เพิ่นก็เลยกลับมากินข้าวอีกเนาะจะได้แข็งแรงคือแบบเคยกินข้าวแล้วพอบ่กินข้าวนี่มื้อสองมื้อคือว่าจ่อยดำลงแบบแปลกตา
อืม
แม่น
โลดเนาะ
โหกบ่ได้วางหันนะ
แม่นโหกไวขนาด
อืม
ตอนอยู่เถียงนานี่โอ้ยเราจะสิป้อนก็ยังบ่กินเอาไปเท่าใดรอบยังบ่เคยเห็นกินข้าวกินน้ำจักเทื่อ
ถ้าได้
เอามาเห็นแบบนี้เราก็ดีใจเนาะเห็นน้องเพิ่นกิน แบบนี้สาบัวกับปวดเด็กซื้อได้แบบนี้เนาะ
ได้ของเงินน้ำสาวลายแล้วเนาะ <laughs> ผัวเราหาเงินเก่งวะ
โอ้ยบ่เถียงกันได้ซื้อให้น้องทุกคน
จักได้บัดนี้ จักหาเงินน้ำถุงแล้วให้บ้านนี่กระจกน้ำถุง
โอ้
แม่ไปซื้อขนมกันเด้อนะ
เออ
โอ้
เออ
อืม
เพิ่น
ไปซื้อเองเลย
มารยาทดีเนาะ
ย่างไปซื้อเองนะ
ขอบทุกเทื่อเวลาไป
อืม
เอ้ยเพิ่นว่านำไปว่า
อืม
ขอเงินได้ก็บอกแม่อีกเนาะแบบนี้แม่ก็บ่ต้องห่วงว่าไปไสไปไสเนาะเพิ่นบอกนี่น้องสา
เพิ่นเอาไปถุงหนึงบ่ขนมนะเลยเคยเบิดบ่
ได้ชองเบิดชองเลยได้
หากก้อนที่สอง
อืมเบิดชอโอ้บ่ได้ช่องเลย
แสดงว่าแซ่บได้ขนมเพิ่นกินสองก้อนนี่
อืม บ่เพิ่นกินยังเผ็ดกินเป็นตาแซ่บได้
ต้องให้เพิ่นกินอิ่มๆถ้าเพิ่นกินบ่อิ่มเพิ่นบ่งีดเนาะ
แม่น
ต้องให้เพิ่นเหลือกิน
ว้าย
อุ้ย
ลมเนาะมื้อนี้ก็เป็นลมๆพี่น้องเอ้ย
ลมพัด
ของที่สามเลย
ให้ดอกอัน
ยอด
กินโลด
กินว่าโดดนางเลยกินกินจังมีแฮง
<laughs>
ถ้าว่าอาการนั้นของเพิ่นดีก็คือว่าดีขึ้น
กินหลายๆเด้อ
แม่น
เรื่อยๆเนาะ
ขานอนวันนี้ค่ำได้บัดนี้
เอา
อ๋อ
เออเพิ่นกินแล้วก็นอนนี่ก็ค่ำเลย
นอนแล้วค่ำเพิ่นแล้วบัดนี้
เพิ่นพักผ่อนเพียงพอกินอาหารเต็มที่เนาะก็เลยแบบ ร่างกาย
โอ้
ฟื้นฟูไว
ถ้ากินเป็นตาแซ่บเลยนะสะบัวจะอยากบ่ลองดู
โอ้ยข่อยกินข้าวอิ่มเลย
อิ่มแล้วบ่
แม่น
ใช่เผื่อว่าสิชวนเจ้ากินนั่นอยู่ลอยกระทง
กินยังนะหมูกระทะ
อืม
หมูกระทะบ่
เจ้ากินข้าวอีกเลย
ว่าสิกินไข่จุว่า
โอ้ย
อย่าได้ซะเนาะเนาะไอ้ว่า
บ่กินได้ซอยจุนะดิบ
น้องสาหัวเนาะ
เออ อื่นดิบแนวอื่นดิบคือกินวะ
นี่บ่กินได้ซอยจุแม่พญาถา
เอาหัวที่เนาะ
เป็นหยังเนาะน้องสา
มหา
เออ
เถียงกันก็แซวอยู่ว่าซ่านเนาะ
อืมอดเอาแล้ววะจังไดเขาก็เมื่อแล้ว
<laughs>
เนาะ หากิน อ่อนได้ขนมเนาะไอ้วางก็ซื้อเป็นรสแป้ง
แม่น
ก้อนเท่าไหร่สวะ
หอม
คนสอบพันกี
อืมเดี๋ยวกินน้ำใจ
น่ะ น้ำกระน้ำเย็นเพิ่นกินคักขนาด
สดชื่นมันความร้ายเลย
ถ้าได้กินในบ่เบิ่งฮอดไผ
อืม
เออหมักหุ่งหมักหยังนี่ชำหามาไว้เพิ่นก็สิจักตำเองบ่เพิ่นจักตำเองได้เดี๋ยวบ่เดียว
ใส่อย่างเดียว มันยัง
จักห่อตำเองได้เดี๋ยวบ่หมักหุ่ง
บางหงมันยังบ่มีบางหง
เริ่มมีหูแล้วบ่
หมักหลอกหมักแตงกันแบบเพิ่นยังตำเองได้
เพิ่นยังเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะ
ถ้าว่ามักแตงเป็นมักแตงเฮาชื่อมาเนี่ย มันก็กัดกินอยู่แล้ว
เพิ่นกินได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะ
เออ ยันว่าเพิ่นอยากตำอยากหยัง
บ่กินให้ตำ
โอ้ก่อนที่สี่แล้วพี่น้องเอ้ยสุดยอดเอ้า
อาตำให้บ่กินนะ
เอาไว้คือเก่า
อย่าให้ช่วงเลย
ชาวหลายท่วงแล้วเฮ้ย
กินโลดกินโลดบ่
กินโลดนะกินโลด
กินโลดบ่เป็นหยังกินโลด
เพิ่นเฮ้ยโอ้
เบิดแล้วตอนแรกซื้อมาฝากใหม่เพิ่นจะซื้อ
เพิ่น ร้านนั้นร้านเดียวเดียวใช่เลยได้บัดนี้
เพิ่นมักได้เพิ่นมักตัวขนมไอ้วางซื้อมานี่ไอ้วางซื้อถูกใจเพิ่นขนาดเลยพุ่นน่ะ
โอ้เพิ่นมักขนมนี่เนาะพี่น้องเนาะ ปกติบ่เห็นกินหลายปานนี้เนาะคันว่าเพิ่นได้กินข้าวเลย
แม่น
แสดงว่าตัวนี้แซ่บ
แม่นถูกใจเพิ่นเลย
สอง กินข้าวก็สองเทื่อเด้
อืม
อืม
ดอกสองแล้วบัดนี้
ที่ว่าเพิ่นได้ใส่ยาเข้าไปอีกเนาะ กินข้าวก็หลายขึ้น แข็งแฮงไว
ทางแม่เพิ่นว่าทางน้องเพิ่นก็ซักยาวิตามินก็ดีขึ้นมาเลยบ่แม่
แม่น
เด้ ให้สาวบัวซักก่อน สาวบัวกินข้าวบ่แซ่บ
บ่ ข่อยกินข้าวหลายแล้วข่อยบ่อยากไปซัก เจ้ารถซักโลด เจ้าไทยแห้ง
ว่าจะจ่อยนะ
บ่ ข่อยอ้วนเลย
กินข้าวแซ่บมันสิบ่อยู่บ่เซาเฮือน สิไปทุกที่ว่ะ
เอ้า น้องสาว
หัวยังน่ะ
สาวบัวสาวทองมาเมเถียงกันตลอดละวะ
แล้วก็หัว
สาวเราได้ยินแล้วหัวเลย
สิบ่อยากหัวเนาะ สิบ่อยากหัวละว่าเถียงกันอยู่แล้ว หากไว้น้องหัวเนาะ
ยามใดกัดกันตลอดแล้วหัวนี่
เว้าให้น้องหัวเนาะ
บ่มีหัวบ่ได้ม่วนบ่
สาวบัว
บ่ต้องเป็นห่วงข่อย ข่อยแข็งแฮงอยู่
น้องสาวนั่งฟังกันก็หัวเนาะ เถียงกันปานว่าหมากับแมวเนาะ
ยังบ่มีคนเลยเนาะ จะเป็นหยังเนาะ กิน ดาวเต้น ดาวเต้นพักฟื้นขึ้นมา
แม่น
กินแฮงกว่าอีก เต้นเทิงอีกบัดนี้
กะวันศุกร์ก็ยังอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่น มื้อจะ
ค่ำ ใกล้ทางเหนือมันใกล้เนาะ
แม่น อันนี้ โอ้ ทุ่งนาพุ้น ไกล
เมื่อวาน
พอดีถึงวันที่ 14 14 15 บ่แม่น มื้อสาวลำพรนี่แม่นวันที่ 16 เนาะ
ก็มีได้บ่ชุดงามๆ สาวบัว
บ่มีเลยค่ะ
มีไปหาซื้อเด้อมื้ออื่น
อิ่มแล้วบ่
งานดองสาวลำพรเนาะ
แม่น
อิ่มแล้วพี่น้อง
ข่อยบ่ได้ส่ง ข่อยสิไปบ่ ข่อยก็บ่ไปแล้วไปนอนอีกแล้วบ่
อาจจะ
ฮะ มานั่งพี้ก่อน มานั่งคุยกับเอื้อยก่อน
อย่าลาสายแล้ว
อยากนอนนะบ่ ยุงหลายบ่
ยุงเข้ามา
เออ
เอ้า คือบ่นั่ง
<laughs>
อิ่มนอนโลด บ่ต้องสอนไผอีก เออ นอนโลด โอเค
อิ่มแล้วก็นั่งก่อน ถ้าอยู่เนาะ ให้อาหารมันย่อยจักหน่อยก่อน
เหยียดแข้งขาคักแน่
เหยียดแข้งกันเลย
เมื่อยแล้วเนาะ
พอ พอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กินแล้วก็นั่งอยู่ มันลงพุงนี่เนาะ จะพอเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอน
อันนี้แหละเขาจะเอิ้นว่ากินข้าวแล้วลงแข้งลงขา
เหยียดเนาะ
อย่าเพิ่นแหมเพิ่นนอนซะ
แม่น นอนซะ
พักผ่อน จะได้เฮาก็สิได้เมื่อยเนาะ
แม่น
แม่น เฮาก็สิได้เมือป้าแล้วบัดนี้ฮะ
เบิ่ง ง่วงกับพี่ก่อน
บ่ยากดอก แม่อย่าเพิ่น
อย่าเพิ่นดอก
นอนเนาะ
ລາວເມື່ອຍເດ້.
ລາວເມື່ອຍ ໃຫ້ລາວນອນໂລດ.
ຮະ ຊິເມືອປ້າໄດ້ໃດ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍນະແມ່.
ບາຍບາຍນະແມ່.
ບາຍບາຍນະແມ່. ບາຍບາຍນະແມ່. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍນະແມ່.
ບາຍບາຍ.
ນອນໂລດ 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 ບັດນີ້ຊິໄດ້ເມືອ.
ຍໍສູງໆໄດ້ເນາະ ບາຍບາຍກະ ຍໍສູງໆ ໃຫ້ຍໍສູງໆ.
ໂຍ ກິນອີ່ມແໜ້ນທ້ອງບໍ່ໄຫວແລ້ວເນາະ.
ເອົາລົງນະແມ່ ເອົາລົງນະແມ່ ສິ້ນນະ ຄິດໄວ້.
ສາ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວເມືອກ່ອນເດີ ເດີແມ່ເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນພັກຜ່ອນກໍຫາ
<laughs>
ບາຍບາຍອີກແລ້ວເດ້.
ບາຍ ໂອເຄເນາະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວ
ຍົກມືຂຶ້ນນະແມ່.
ໃຫ້ ຖືວ່າອາການກໍດີຂຶ້ນຫຼາຍແລ້ວເນາະ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍແວະມາຢ້ຽມມາຢາມທາງນ້ອງຊາເພິ່ນ ຖືວ່າອາການດີຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍ ໂອ້ ມື້ຄືນນີ້ກໍເຕັ້ນເນາະ ໄປເຕັ້ນໄປຟ້ອນງານບຸນພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເດີເນາະ. ກິນຫືກິນຢາກໍຂໍໃຫ້ຫາຍຂາດເລີຍ ຂໍໃຫ້ເຊົາໄວໆ ເປັນຄົນປົກກະຕິເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າໃກ້ຊິຮອດຍາມດົງໄຮ່ດົງນາໄດ້ນີ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ. ຈັ່ງໃດກໍສາວບົວກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເນາະ ກໍຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ພໍມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າຖ່າຍຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.